ดวงตะวันทอแสงสีนวลจับขอบฟ้า ยามนั้นท่านพระยาพิมลอัยยาขันธ์เจ้าเมืองถลางถึงแก่อนิจกรรมละทิ้งปัญหาความขัดข้องวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวงไว้ณเมืองถลาง คุณจันทร์และครอบครัวช่วยกันตั้งศพบำเพ็ญกุศลตามประเพณีณวัดพระนางสร้าง ครั้งนั้นทุกใดไหนเล่าจะเทียบเท่ากับชาวเมืองถลางที่มีศึกประชิดเมืองสูญสิ้นพ่อเมืองตกอยู่ในความปริวิตกเป็นยิ่งนัก
ท่านเจ้าเมืองก็รับ ท่านผู้หญิงก็รับท่านอยู่ไหม
ท่านผู้หญิงท่านผู้หญิงอยู่ไหม
มีธุระอันใด พวกท่านจึงเร่งรีบกันมาหาเจ้าเมืองค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้นะ ดูพวกท่านร้อนใจเหลือเกิน ไหนบอกเล่าให้เราฟังสิ
ตาเจ้าก็รับพวกเราชาวบ้านทุกร้อนใจ พอได้ข้าวว่าพวกหมามันกุบทับใหญ่มาทางเรือ มากันนักมาใหญ่โตข้าวว่าแค่แล้วนี้ อีมาตีเมืองล่างเลยนี่ก็รับ
เป็นจริงอย่างนั้นหรือ เราขอขอบใจพวกเจ้าทุกคน ที่เร่งรีบมาแจ้งข่าว เจ้าคุณมารดามาพอดี
มีอะไรกันหรือถึงได้หน้าตาตื่นมาหาเรายามดึกดื่นค่อนคืนเยี่ยงนี้
อ๋อท่านผู้หญิงจันขอรับพวกเราเข้ามาแจ้งภัยใต้เท้าท่านเจ้าเมืองอยู่ไหมขอรับ
ท่านเจ้าเมืองไม่อยู่แล้ว ท่านไม่อยู่กับพวกเราแล้ว
ท่านเจ้าเมืองไปไหน ไปไหนก็รับ
ท่านเจ้าเมืองสิ้นบุญไปหลายวันแล้ว
น่าเศร้าใจเหลือเกินท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณสิ้นบุญเสียแล้ว
ท้องฟ้าแห่งเมืองถลางคลานั้น มนมองมืดคลึมไปทั่วทุกทิศานุทิศตอกย้ำเคราะห์กรรมสัตว์พัดพาโหมกระหน่ำเป็นริ้วระลอกหมดหวังสูญสิ้นแต่พลังใจทั้งมวลกลับตั้งมั่นด้วยจิตใจที่เข้มแข็งของสองสตรี ที่ยืนอยู่เบื้องหน้าของชาวถลาง
ตลอดจนเสียท่านเจ้าเมืองไป แต่ตัวเราก็ตั้งมั่นอยู่ในความกล้าที่อาจหาญท้าเอาชีวิตเข้าแลก พวกท่านอย่าได้วิตกไปเลย เราและพี่น้องจะเป็นผู้นำปกป้องคุ้มภัยทัพพม่าในครั้งนี้ ที่สำคัญ เวลานี้กองทหารพระยาธรรมไตรโลกที่ยกทัพกรุงเข้ามาตั้งมั่นที่ค่ายปากพระเพื่อเจรจาต่อรองการค้างภาษีจากเมืองถลาง
การตั้งทัพในครั้งนี้เห็นทีต้องตรองให้จงหนัก เราต้องตั้งมั่นในการปรึกษาไตร่ตรองเรื่องภาษี ที่สำคัญข่าวทัพพม่าทั้ง9ทัพนั้น ยิ่งใหญ่เหลือกำลังการรบที่เราชาวถลางจะต้านทัพโดยตรงได้
การเมืองทุกคนได้เข้ามาเพื่อประชุมในครั้งนี้แล้วเราจะได้ช่วยกันเสนอแนวทางการจ่ายภาษีให้กับเมืองกรุงตลอดจนหาวิธีต้านภัยทัพพม่า
ขอขอบใจพี่น้องและกรมการเมืองทุกท่าน ที่เกรงว่าทุกคนจะเข้าใจไม่ตรงกัน จึงต้องเชิญมาปรึกษาหารือในวันนี้ เสียดายและน่าเศร้าเหลือเกินนะ ที่ท่านเจ้าคุณด่วนสิ้นชีพตัดช่องน้อยไปอย่างสงบสุข และไม่ได้ปรึกษาหารือกันก่อนเลย
ขอรับเกล้าผมไม่มีใครนึกแต่ท่านคงเห็นแก่เมืองถลางไม่ปรารถนาให้ทุกคนต้องหนักใจหาไม่เช่นนั้นเมืองถลางต้องปะทะกับกองทหารกรุงที่ยึดค่ายปากพระอีกแน่นอนเจ้าคุณมารดาเราเห็นว่ากองกำลังของเราก็มีพร้อมหากจะต้องต้านทัพจากเมืองกรุงหรือแม้แต่ทัพพม่า ตัวข้าจะเป็นผู้นำทัพต่อสู้ไม่ต้องเกรงกลัวผู้ใด
พ่อเทียนเจ้าอย่าได้วู่วามไปนักตั้งสติให้มั่นคิดตรองให้จงดี ฟังคำแม่ อันการเมืองและการทัพนั้นมีกลยุทธ์ที่แยบยลล้ำลึกเหลือขนานับหากพลาดพลั้งเสียทีจะถึงแก่ชีวิต มองการไกลภายหน้านั้นเจ้าจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งเมืองถลางและพี่น้องในครอบครัวทุกคน หนังสือกัปตันลาโต มาขอดีบุกค่าผ้าที่ค้างอยู่ และว่าผ่านมาทางมริทวาย เห็นพม่าเตรียมจะยกทัพมาตีเมืองถลางพี่น้องเราทุกคน เราเชื่อมั่นว่าการครั้งนี้เราจะต้านภัยศึกทุกด้านได้ หากแต่เพลานี้เราต้องการความคิดเห็นจากพวกท่าน คุณพระประหลัด เรื่องราวมันรุมเร้าเข้ามารอบด้านเช่นนี้ คุณพระประหลัดเห็นว่าอย่างไร
คุณจันทร์คุณมุกกรมการเมืองทุกท่านเกล้าผมเห็นว่าการค้าขายย่อมติดค้างเป็นธรรมดาแต่การศึกสงครามเก้าทัพที่พม่ายกมาตีสยามแลเมืองถลางนี้สิใหญ่หลวงนักซ้ำกองทหารกรุงยังจะเบียดเสียดเรื่องภาษีเราอีกขอท่านผู้หญิงกรุณาทำหนังสือขอผัดผ่อนหนี้สินท่านลาโตกไว้ก่อนเถิดขอรับ
เป็นแนวคิดดังใจเราปรารถนายิ่งแล้ว หากเป็นเช่นนี้ เราจะมีหนังสือให้เมืองภูเก็ตถือไป ท่านขุน เราขอให้ท่านได้เขียนหนังสือถึงกัปตันลาโตเพื่อขอผันผ่อนหนี้สินตามที่ท่านขุนได้นำเสนอมา
ขอรับเกล้าผม
ท่านพระยาพิพิธโภไคย ศึกภายในครั้งนี้เราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเกิดเหตุการณ์เยี่ยงนี้ก็ต้องจำใจ เพราะเราเห็นว่าเจ้าพระยาอินทวงศาใจเด็ดจริง ประฝีมือยังไม่สิ้นกระบวนยุทธก็ด่วนจากไปเสียแล้ว
เจ้าพญาอินทวงศา
ยังปราบที่สร้างค่ายปากพระไม่เสร็จสมบูรณ์ คงก็กล้ากลัวกลัว และคาดคิดไม่ถึงว่า ทัพเราจะหาญกล้ามาปราบขบฏ เจ้าพญาอินทวงศาถึงค่ายปากพระ แพ้เราจึงได้ฆ่าตัวตาย
ท่านอย่าได้หยามน้ำใจกล้าของท่านเจ้าพระยาอินทวงศาอย่างนั้นเลย ท่านเจ้าคุณผู้นี้ท่านเป็นถึงพระสหายต่างพระเนตรพระกรรณสมเด็จพระเจ้าตากสิน ทำคุณประโยชน์นานับประการตลอดแผ่นดินที่แล้ว ที่ว่าใจเด็ดเพราะประสงค์จะเป็นข้าเจ้าบ่าวนายเดียวดุจพระยาพิชัยดาบหักนั่นแหละ
แต่อย่างไรเจ้าพระยาอินทวงศาก็สิ้นใจไปแล้วกองสืบได้เบาะแสแน่ชัดเลยว่าพระยาพิมลอัยยาขันเจ้าเมืองถลางที่ได้รับบาดเจ็บไปนั้นถึงแก่อนิจกรรมแล้วท่านผู้หญิงจันทร์ได้อัญเชิญศพไปเก็บไว้ที่วัดพระนางสร้าง ประเด็นหลักที่สำคัญยิ่ง เมื่อลูกหนี้ภาษีรายใหญ่สิ้นไปแต่หนี้สินของหลวงต้องเอาจากทายาทเราเห็นควรก็เอาตัวภรรยาเจ้าเมืองเข้าไปว่ากล่าวกันที่กรุงสุดแล้วแต่จะทรงพระราชวินิจฉัย
เป็นอย่างนั้นโดยแท้ ท่านพระยารือราชนิกูล สิ่งที่ท่านคิดนั้นต้องตามความคิดเราเห็นควรที่จะนำตัวคุณจันทร์และครอบครัวไปว่ากล่าวตักเตือนตามกติกาแห่งกฎมนเทียนบาน
เราคิดว่าคงไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้การนี้เราจะขออาสาไปเอาตัวมาเอง
ท่านเจ้าคุณ งานเกาะกุมตัวท่านผู้หญิงจันทร์ เป็นเรื่องเล็กมาก ภารกิจแค่นี้ ให้หลวงพิชิตไพรีพินาศกับขุนพิฆาตริปูระย่อ ไปเกาะกุมตัวมาก็พอแล้ว
ท่านแม่ทัพ ข้ากับขุนพิฆาตลิปูระย่อขอรับไปเกาะกุมตัวให้ขอรับกับผม
ดีแล้วแต่ขอเตือนว่า อย่าได้ประมาทท่านผู้หญิงและชาวเมืองถลางนะโจรสลัดกี่คาบสมุทรยังสยบเสียได้ หากไร้ฝีมือเมืองถลางก็วุ่นวายไปนานแล้ว เอาละเจ้าไปเถอะแต่อย่าประมาทก็แล้วกันจำไว้ให้ดี
น้องมุก พ่อเทียน แม่ปรางและพี่น้องทุกคน ยามนี้ท้องฟ้าช่างหม่นหมองมืดมิด สงครามพม่าที่ยกกองทัพมาตีสยามครานี้ ยิ่งใหญ่เหลือขนานัก ข้าห่วงใยพี่น้องและชาวประชาชาวถลางที่ต้องตกทุกข์ได้ยาก ประสบเหตุที่เกิดภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่า พ่อเทียน ดูฟากฟ้านู่นสิ มันมืดมิดหม่นหมอง ไร้แม้แต่แสงดวงดาว ยามนี้ ใจแม่คิดถึงแต่ท่านเจ้าเมือง ขาดเจ้าเมือง เหมือนแม่ขาดที่พึ่งแห่งชีวิต ครั้งใดที่มองดูเขตรอบขอบรั้วบ้านเมืองถลาง มันช่างเงียบสงบ เย็นเยือกเข้าไปในจิตใจ แม้แต่ใบไม้ที่แผ่ร่มเงาก็ไม่ไหวติง หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ทุกคนให้หยุดฟังเราขอให้หยุดฟังเรา พ่อเทียน วางดาบเถอะลูก ทหารกรุงก็ทหารพระเจ้าอยู่หัว ทหารถลางก็ทหารพระเจ้าอยู่หัวศัตรูอยู่แค่เอื้อมจะมาเฉือนใจเราอยู่เราจะฆ่ากันทำไม วางดาบให้เขาน้องมุกวางดาบซะเถอะ พี่พร้อมที่จะไปกับเขา ได้โปรดพาเราไปเถิดคุณหลวง อย่าได้ต่อสู้ทำร้ายชาวไทยด้วยกันเลย
คุณจันทร์คุณมุกทหารเราบาดเจ็บเพราะคนของท่านอย่าหาว่าเราลุกแก่อำนาจเราไม่จับท่านเราก็มีความผิดทหารก่อกลุ่มตัวพาพวกเหล่านี้ไป แม้ปลางลูกสาวท่านหญิงก็พาไปด้วย เหลือให้พวกเดนทิ้งไว้
แม่จันไม่เคยทิ้งกาผม แม่จันไปไหน กาผมต้องไปนั่น แม่จันรับจนแค่ไหนทำเคย กาผมจะไปกัน ไปใต้แทนแม่จัน ไม่ให้กูไป กูก็ต้องไป ใช่ใช่เราต้องไปกันทางเว
พี่น้องชาวถลาง ขอทุกท่านได้โปรดฟังคำข้า ข้าไม่ได้อาลัยต่อโชคชะตาของข้าเลย หากแต่เพียงชีวิต ฟ้าได้ลิขิตพบกับพวกท่าน และซึ่งว่าภายหน้านั้น จะได้ช่วยกอบกู้บ้านเมืองถลาง ขอให้ทุกคนมีพลังที่ยิ่งใหญ่ เพื่อจะต่อสู้ให้บ้านเมืองมีชัย รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง ข้าขอขอบใจทุกคน และข้าสัญญา จะกลับมาสู่มาตุภูมิแผ่นดินเกิดเมืองถลางแห่งนี้